สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีภรณ์ ศิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ อาชีพหลักของคนไทยคืออาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรที่ปลูกพืชชนิดต่างๆ นอกจากต้องดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้ว ยังต้องคอยตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ต้นเจริญเติบโตมากขึ้น กิ่งไหนแห้ง ใบร่วง ไม่ออกดอกออกผล ก็จะต้องตัดกิ่งนั้นทิ้ง และให้ลำต้นแตกกิ่งใหม่ เพื่อให้เกิดดอกออกผลต่อไป ถ้าไม่ตัดก็ไม่โต ต้นไม้ก็เหมือนชีวิตคน ต้องตัดถึงโต ปีใหม่นี้คุณผู้ฟังอยากตัดสิ่งใด ที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้ชีวิตเราไม่ค่อยเติบโต เรายังมีนิสัยเก่าอะไรอยู่บ้าง เช่น โกรธง่าย เอาแต่ใจตัวเอง ขี้อิจฉา หรืออื่นๆ ถ้าเราอยากเติบโตด้านอารมณ์ เราต้องตัดอารมณ์ที่ไม่ดีออก อารมณ์ที่เป็นพิษต่อคนอื่น แน่นอนว่าเราต้องฝึกฝนใช้ความอดทนอดกลั้นมากๆ เราไม่สามารถจัดการตัวเองได้ เราต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้า ช่วยเราให้ควบคุมตัวเอง อาจารย์เปาโลหนุนใจว่าจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม เป้าหมายของการเติบโตคือการมีชีวิตเหมือนอย่างพระเยซู คือการมีชีวิตที่มีคุณธรรมสูง มีชีวิตที่บริสุทธิ์ สง่างาม เพราะเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้เราทำการดี ผู้เชื่อจึงจำเป็นต้องมีการเติบโต ต้องเปลี่ยนแปลง และต้องพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ แต่มาจากความตั้งใจ การวางแผน การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต รวมทั้งการยอมปฏิเสธตนเอง ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ แต่เราก็ยอมทำ เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นทำให้เกิดผลดี และเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เราอาจจะล้มเหลวในวันนี้ แต่ไม่เป็นไร เราจะเริ่มต้นใหม่วันพรุ่งนี้ วันมะรืนนี้ และวันต่อต่อไป เพราะเรากำลังอยู่ในกระบวนการ “ตัดเพื่อ...โต” เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น ในเอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 31 ถึง 32 กล่าวว่า จงเอาความขมขื่น ความฉุนเฉียว ความโกรธ การทุ่มเถียง การพูดจาดูหมิ่น รวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากพวกท่าน แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ เราทุกคนล้วนต้องการพระคุณของพระเจ้า และความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้เรามีชีวิตที่เติบโตฝ่ายวิญญาณอย่างมั่นคง และนำพระพรไปสู่ผู้อื่นร่วมกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ